ไม่มีความรักใด ยิ่งใหญ่กว่าการที่ใคร สละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน จะอ่อนแรงเท่าไร จิตใจยินยอมพร้อมสู้ทน ยอมมอบตนจนชีวิตสิ้นสลาย ความเชื่ออันงดงามท่านเทศสอนอย่างร้อนรน นำทุกคนจนถึงพระราชัย ตามแบบอย่างชีวิตขององค์พระคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่ให้อภัยด้วยใจรักและเมตตา บุญญาราศี พ่อนิโคลัสบุญเกิด แบบอย่างแห่งชีวิตผู้แพร่ธรรม พ่อผู้เป็นความหวัง ก้าวเดินไม่ยอมหยุดยั้ง ด้วยพลังแห่งความเชื่อความวางใจ บุญญาราศี พ่อนิโคลัสบุญเกิด วิงวอนองค์พระเจ้าเพื่อเราชาวไทย ให้มั่นคงในพระธรรม ตราบจนชีวิตสูญสิ้นไป มอบถวายพระเจ้าตลอดชีวิต ผู้แพร่ธรรม พ่อผู้เป็นความหวัง ก้าวเดินไม่ยอมหยุดยั้ง ด้วยพลังแห่งความเชื่อความวางใจ บุญญาราศีพ่อนิโคลัสบุญเกิด วิงวอนองค์พระเจ้าเพื่อเราชาวไทย ให้มั่นคงในพระธรรม ตราบจนชีวิตสูญสิ้นไป มอบถวายพระเจ้าตลอดชีวิต มอบถวายพระเจ้าตลอดชีวิต
พวกเราจงพร้อมหน้า โมทนาฉลองพระคุณ คุณพ่อนิโคลาสผู้มีบุญ โปรยปลายพระคุณชาวเรา ชีวิตของท่านยอมทน อุทิศตนยอมพลี เพื่อเผยพระธรรมนำชีวี บุญญาราศีชาวไทย พวกเรา จงพร้อมหน้า โมทนาฉลองพระคุณ คุณพ่อนิโคลาสผู้มีบุญ โปรยปลายพระคุณชาวเรา ท่านเป็นนายชุมพา บาล เป็นพยานศรัทธา เพื่อประกาศพระวา จา นำวิญญารอดรอดภัย
ไม่มีความรักใด ยิ่งใหญ่กว่าการที่ใคร สละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน จะอ่อนแรงเท่าไร จิตใจยินยอมพร้อมสู้ทน ยอมมอบตนจนชีวิตสิ้นสลาย ความเชื่ออันงดงามท่านเทศสอนอย่างร้อนรน นำทุกคนจนถึงพระราชัย ตามแบบอย่างชีวิต ขององค์พระคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่ให้อภัยด้วยใจรักและเมตตา บุญญาราศีพ่อนิโคลัสบุญเกิด
แบบอย่างแห่งชีวิตผู้แพร่ธรรม
ชีวิต
พ่อผู้เป็นความหวัง ก้าวเดินไม่ยอมหยุดยั้ง ด้วยพลังแห่งความเชื่อความหวังใจ
ด้วยพลังแห่งความเชื่อความหวังใจ
บุญญาราศีพ่อนิโคลัสบุญเกิด วิงวอนองค์พระเจ้าเพื่อเราชาวไทย ให้มั่นคงในพระธรรม
ที่มั่นคงในพระธรรม
จนจนชีวิตสูญสิ้นไป
ตราบจนชีวิตสูญสิ้นไป
มอบถวายพระเจ้าตลอดชีวิต
มอบถวายพระเจ้าตลอดชีวิต
ไม่มีความรักใด ยิ่งใหญ่กว่าการที่ใคร สละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน จะอ่อนแรงเท่าไร จิตใจยินยอมพร้อมสู้ทน ยอมมอบตนจนชีวิตสิ้นสลาย
ความเชื่ออันงดงามท่านเทศสอนอย่างร้อนรน นำทุกคนจนถึงพระราชัย ตามแบบอย่างชีวิต ขององค์พระคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่ให้อภัยด้วยใจรักและเมตตา บุญญาราศีพ่อนิโคลัสบุญเกิด แบบอย่างแห่งชีวิตผู้แพร่ธรรม
พ่อผู้เป็นความหวัง ก้าวเดินไม่ยอมหยุดยั้ง ด้วยพลังแห่งความเชื่อความหวังใจ บุญญ
ราศีพ่อนิโคลัสบุญเกิด วิงวอนองค์พระเจ้าเพื่อเราชาวไทย ให้มั่นคงในพระธรรม ตราบจนชีวิตสูญสิ้นไป มอบถวายพระเจ้าตลอดชีวิต เดินตามรอยพ่อจนตลอดชีวิต
บทภาวนาขอบคุณและขอพรพระเจ้า เนื่องจากการสถาปนาบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุง พระสงฆ์และมรสักขี ข้าแต่พระเป็นเจ้า พระองค์ได้มีพระเมตตาเรียกคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุง ให้มารับใช้พระองค์ในฐานะพระสงฆ์และทำงานในพันธกิจของพระเยซูคริสต์เจ้าในการไถ่กู้โลกให้รอด พระเยซูคริสต์เจ้าเคยตรัสว่าไม่มีใครความรักยิ่งใหญ่กว่าการเสียสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหาย คุณพ่อนิโคลัสได้แสดงความรักดังกล่าวในช่วงเวลาแห่งความยุ่งยากของพระศาสนาจักรในภูมิภาคนี้ คุณพ่อได้ตอบสนองพระกระแสเรียกของพระองค์อย่างซื่อสัตย์และอุทิศตนเพื่อความรอดของเพื่อนมนุษย์อย่างเข้มแข็ง ไม่ย่อท้อแม้ถูกเบียดเบียนและถูกจองจำจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต พระเจ้าข้าเป็นพระกรุณาสุดมิได้ที่พระองค์โปรดให้พระศาสนาจักรประกาศรับรองความศักดิ์สิทธิ์ของคุณพ่อและยกย่องคุณพ่อให้เป็นบุญญาราศีในปีปิติมหาการุณคริสตศักราช สองพัน ต่อหน้าประชากรทั้งมวล เพื่อว่าคริสตชนชาวไทยจะได้มีแบบอย่างอันใกล้ชิดของชีวิตอันงดงามแห่งความเชื่อและความศรัทธาภักดีต่อพระองค์จะได้บังเกิดแรงบันดาลใจที่จะยึดถือคุณพ่อเป็นแบบฉบับ พระเจ้าข้าข้าพเจ้าทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับคุณูปการอันประเสริฐสุดนี้ขอให้พระเกียรติอันยิ่งใหญ่ของพระองค์จงเผยแผ่ไปทั่วพิภพ ขณะเดียวกันข้าพเจ้าทั้งหลายขอวิงวอนพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดให้คุณพ่อได้รับการประกาศเป็นนักบุญในพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์สักวันหนึ่งภายหน้าด้วยและขอพระองค์ประทานพระพรที่ข้าพเจ้าทั้งหลายประสงค์ได้ผ่านทางคุณพ่อด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายอาเมนขอบุญญาราศีนิโคลัสคุณพ่อที่รักยิ่งของข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดภาวนาขอพระพรและพระหรรษทานของพระเป็นเจ้า สำหรับการดำรงชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายและโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความเชื่อมั่นคงในพระเจ้าสามารถเป็นพยานถึงความรักของพระองค์ในสังคมไทยด้วยเถิด
ช่วยวิงวอนเทิน
พระเจ้าสถิตกับ
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
ผิดใช่ไหม ที่ท่านยืนยันความเชื่อพระองค์ผิดแค่ไหนที่ท่านศรัทธาในพระเจ้า ผิดด้วยหรือที่ยืนยันถึงพระบุตรให้มนุษย์รับรู้เรื่องราวแต่พยานเท็จยังให้ข่าวปรับปรำจนตาย สวดและภาวนาเพื่อท่านได้ยอมรับน้ำพระทัยและยังคอยเป็น